อ๋อพอดีพี่คนนี้มายืนกินมาม่าตรงนี้ตั้งนานแล้ว
รีบไปดูหน่อยสิว่ามีอะไรหายหรือเปล่า
ข้างในรถมีโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าตังค์
ยินดีด้วยนะคะที่รักที่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ได้ครับ
ฉันขอตรวจดูก่อนว่ามีอะไรหายหรือเปล่า สมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้ สองคนนั้นมาทำอะไรข้างๆรถเราอ่ะพี่
ว่าไงครับพี่
นั่นไง คนดีที่หวังผลประโยชน์นี่เอง
นี่ใช่รถคุณจริงๆใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ใช่รถเราแล้วจะรถใครล่ะคะ
ไม่มีอะไรน้องเพิ่งเลิกงานยืนกินมาม่าแป๊บนึงก่อนกลับบ้าน
ระวังนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าขโมยรถอ่ะ
ยินดีด้วยนะคะที่รักที่ได้เลื่อนตำแหน่งแล้ว
เพราะผมได้กำลังใจดีๆจากคุณไง ขอบคุณนะที่คอยอยู่ข้างผมมาตลอด ผมรักคุณนะ
ปากหวานตลอดเลยนะ มาฉลองกันค่ะ
งั้น เรากลับกันดีกว่าเนาะ
โอเคค่ะ
เช็คบิลครับ
นี่พี่ยืนตรงนี้ทำอะไรอ่ะผมเห็นยืนตั้งนานแล้วนะ
ไม่มีอะไรน้องเพิ่งเลิกงานยืนกินมาม่าแป๊บนึงก่อนกลับบ้าน
ระวังนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าขโมยรถอ่ะ ที่นั่งตรงนั้นก็มีไปนั่งกินตรงนั้นไป
ไม่เป็นไรขอบคุณครับ วันนี้ขับรถส่งของมาทั้งวันแล้วอยากยืนแป๊บนึง
รีบกินรีบไปได้แล้วนะพี่
เอ๊ะ สองคนนั้นมาทำอะไรข้างๆรถเราอ่ะพี่
อืมเดี๋ยวเข้าไปดูกันก่อน
เดี๋ยวผมจะโดนหัวหน้ามาด่าละ
โทษนะครับนี่มาทำอะไรกันที่ข้างรถผมครับ
ครับครับครับ
อ๋อพอดีพี่คนนี้มายืนกินมาม่าตรงนี้ตั้งนานแล้วผมเลยมาเชิญให้ไปกินที่อื่นนะครับ
อ๋อครับ
ไปไปไปพี่เจ้าของรถมาแล้วไปกินที่อื่น
นี่ใช่รถคุณจริงๆใช่ไหมครับ
ใช่รถผมครับ
ถ้าไม่ใช่รถเราแล้วจะรถใครล่ะคะ
อืมอ๋อครับคือผมเดินผ่านมาเห็นกระจกรถเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ข้างในรถมีโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าตังค์ผมก็เลยยืนบังไว้ให้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
พี่รีบไปดูหน่อยสิว่ามีอะไรหายหรือเปล่า
ผมแค่กลัวคนอื่นเห็นแล้วหยิบไปนะครับงั้นถ้าไม่มีอะไรผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อน
ได้ครับ
ฉันขอตรวจดูก่อนว่ามีอะไรหายหรือเปล่า สมัยเนี้ยไว้ใจไม่ได้
นี่ชิงถ้าพี่เขาจะเอาอ่ะเขาเอาไปตั้งนานแล้วเขาไม่มายืนรอเราหรอก ต้องขอโทษด้วยนะครับและขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ไปขึ้นรถ
ยังมีคนดีและซื่อสัตย์แบบนี้อยู่อีกเหรอคะพี่
มีสิเพียงแค่สังคมสมัยนี้คนส่วนมากชอบไปโฟกัสแต่ด้านไม่ดีไงหรือว่าพวกมองโลกในแง่ร้ายอ่ะ เอ้าพี่คนนั้นนี่ ว่าไงครับพี่
นี่คุณผมขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมครับ
นั่นไง คนดีที่หวังผลประโยชน์นี่เอง
เท่าไหร่ครับพี่
หกสิบบาทครับ
อ๋อ
พอดีมอเตอร์ไซค์ผมน้ำมันหมดนะครับ
อ๋อได้ได้
แล้วป่านนี้ปั๊มน้ำมันคงจะปิดแล้วแบตมือถือผมก็หมดนะครับผมแค่อยากจะขอยืมตังค์นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับนะครับ
นี่ครับพี่
โอ้ ไม่ได้นะครับเยอะไปแล้วครับ
เราไว้เถอะพี่ผมไม่มีแบงค์ย่อยจริงๆ
ไม่ละครับขอบคุณครับ
เอา พี่เดี๋ยว
พี่จะทำอะไรอะคะ
อืมถือว่า ให้ค่าตอบแทนเขาที่เขาช่วยเฝ้าของให้เราเนาะ ครับ นี่พี่ เอาอย่างนี้นะพี่ พี่ไม่รับเงินของผมงั้นรับสินค้าตัวนี้ไว้นะ มันเป็นของบริษัทผมเองเอาไปให้ลูกที่บ้านใช้ก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณ
ครับยินดีครับ